สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาที่ วัดจุกเชอนะครับขององค์หลวงพ่อช้างนะครับ ที่ วัดจุกเชอนี้ไม่ใช่จุกเชอของหลวงปู่เริ่มนะครับ แต่ท่านเป็นศิษย์ขององค์หลวงปู่เริ่มปรโมนะครับ คือหลวงพ่อช้างนะครับ ชื่อวัดจุกเชอนะครับ ไม่ใช่จุกกระเชอนะครับ ตอนนี้เราก็มาไหว้ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านท้าวรุ่งเรืองกับท่านท้าวร่ำรวยนะครับผม องค์นี้จะเป็นสีม่วงนะครับ เครื่องทรงตัวกายของท่านจะเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับผม นี่ มีพระโพธิสัตว์ด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับ องค์นี้จะมีกาย สีแดงนะครับผม ก็คือท่านท้าวร่ำรวยนะครับ จะมีกายสีแดงนะครับ จะมีเครื่องทรง ที่วิจิตรงดงามนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ยันนะครับ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าอยู่ข้างบนนะครับผม ฝั่งโน้นจะเป็นยัน ดวงเศรษฐีนะครับ ใครมา ที่จังหวัด ฉะเชิงเทราไหว้หลวงพ่อพุทธโสธรแล้วก็มาต่อที่ วัดจุกเชอได้นะครับผมจุกเชอนะครับผมขององค์หลวงพ่อช้างนะครับ วันนี้ก็คนมากหน้าหลายตานะครับ แล้วก็ เราจะไปต่อกันที่ วัดสมานรัตนารามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดจุกเชอก่อนนะครับผม เราจะพาไปดูนะครับ โอ้โหข้างบนนี่เป็นยันเหมือนของยันขององค์หลวงปู่โตะนะครับ นะครับ ยันข้างบนนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับผม นี่กายองค์พ่อนี่เป็นสีม่วงนะครับ บอกว่า กอดข้อเท้าขอพรนะครับผม ยังไม่ได้เข้าไปกอดเลยนะครับ กอดข้อเท้าขอพรนะครับผม โอ้ สาธุ นี่นะครับ โอ้โหองค์พ่อนี่ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับผม โอ้โห เป็นยันที่สวยนะครับ นี่นะครับคือวัดจุกเชอนะครับผม พญาช้างระฆัง ใบใหญ่นะครับ ระฆังใบใหญ่ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับผม นี่ระฆังใบใหญ่นะครับ โอ้โหแล้วก็มี เสือนะครับผม สวยงามมากมายครับผม ใคร ที่มาจังหวัด ฉะเชิงเทราก็ ขอเรียนเชิญมาที่ วัดจุกเชอนะครับหลวงพ่อช้างนะครับผม ศิษย์เอกของหลวงปู่เริ่มปรโมนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม วิจิตรงดงามตระการตานะครับผมวัดจุกเชอครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม